อบต.มหาสนุก
สนับสนุนโดยใหม่ Isuzu D-Max Super Daylight
เอาละครับมาสนุกสนานกันต่อกับอบต.มหาสนุกครับช่วงนี้ช่วงอบต.ขอปรุง
ขอปรุง
ความสนุกสนานกำลังใกล้เข้ามาในขณะนี้นะครับที่อบต.ของเรานะครับเพื่อชิงเงินรางวัลนะครับผม
ค่ะ จำนวนหนึ่งหมื่นบาท
กติกาง่ายนิดเดียวนะครับผมช่วยกันทำช่วยกันปรุงเพื่อชิงความเป็นที่สุด
ค่ะ
อบต.ขอปรุง และนี่ก็คือช่วงอบต.ขอปรุงเป็นช่วงที่เปิดโอกาสให้พี่น้องในตำบลได้ทำอาหารพื้นบ้านช่วงชิงเงินรางวัล หนึ่งหมื่น บาทและวันนี้ตำบลบางพรมจะต้องมาทำเมนูอะไรและชิงความเป็นที่สุดในเรื่องอะไรต้องติดตามครับแต่ตอนนี้กรรมการรออยู่ด้านนู้นแล้วล่ะครับ
สวัสดีครับท่าน
สวัสดี
สวัสดีค่
แรกท่าน
ครับ
ะ
แรกท่านแรกแนะนำกันท่านสุธีราตันตินันทนานะครับ ท้องถิ่นอำเภอบางคนทีก็เหมือนประมาณปลัดนั่นแหละดูแลท้องถิ่น
ก็เป็นปลัดนะคะแต่ดูแลกำกับดูแลท้องถิ่นนะ
ท้องถิ่น
ดูแลท้องถิ่นท่านต่อไปนี้นะครับ
ครับผม
ตอนนี้นะครับกลับไปเลิกกับเมียแล้ว
ใช่เพราะว่าเจอเจอที่ดีกว่าเบียร์เยอะครับผมไม่เหลือ
นะฮะเพราะว่า ชอบทานอาหารไหมครับท่านนายก
ก็ชอบทุกอย่างครับ
ชอบทุกอย่างเฮ้ย
ครับเวลาทานอาหารเนี่ยชอบทานในบ้านหรือว่าไปทานนอกบ้าน
ผมว่าในบ้านจะอร่อยฝ่าเนาะ
อ่าแสดงว่ารอดตัวไปรอดตัวไป
และกรรมการท่านที่สอง คุณหยวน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 
สวัสดีครับนี่ครับเปิดตัวเปิดตัวมีกิมมิคกิมมิค
โอ้โหหลายรอบมาก
เราจะมาแข่งกันยำส้มโอ
ที่สุดของนี่คือส้มโอ
ชาวบ้านที่นี่นะครับปลูกส้มโอกันเป็นล่ำเป็นสันเหมือน
ครับ
อ่า
กันเพราะเป็นสวนนะฮะครับผมถามนิดนึงส้มโอที่ขึ้นชื่อของทางเนี้ยบางคนทีทางอะไรส่วนมากส้มโออะไรฮะท่านนายก
ครับพันธุ์ที่ขึ้นชื่อนะครับ
ครับ
ครับ
พันธุ์ขาวใหญ่
ขาวใหญ่เกมของเราก็คือยำส้มโอในชื่อ
ครับ
ยำส้มโอโอโหเฮ้
แค่ชื่อก็กินขาดแล้วล่ะครับเกมนี้ครับเราจะให้ชาวบ้านทั้งสองทีมแข่งกันทำยำส้มโอชิงความเป็นที่สุดในเรื่องความสวยงามจะสวยที่อาหารก็ได้หรือจะสวยที่คนทำก็ดีอันนี้ก็แล้วแต่จะคิดสร้างสรรค์กันนะครับ สาเหตุที่เราเลือกยำส้มโอก็เพราะว่าในพื้นที่แห่งนี้ครับเขาปลูกส้มโอกันเยอะแยะมากมายเลยล่ะครับและยำส้มโอก็เป็นอาหารว่างที่ทำกินกันมาตั้งแต่โบรโบราณกันเลยทีเดียวและก็เหมือนเดิมครับวัตถุดิบมีให้ครบทุกอย่างหมดแล้วแต่มีหนึ่งอย่างครับที่ชาวบ้านทั้งสองทีมต้องออกไปตามหากันเอาเอง ไปดูกันดีกว่าครับว่ามันคืออะไร
วัตถุดิบของเรานะคะต้องมีพริกเผาค่ะ
อ๋อ
มีเกลือนะคะมีกระเทียมเจียวมะพร้าวคั่วถั่วคั่ว
ครับผม
กุ้ง
กุ้งแห้งปั่น
กุ้งแห้งนะครับเขาก็
อ่
ครับผม
มาตำเมานี่นะฮะ
า ใช่แล้ว
แล้วก็
อ่า
ค่ะ
มีสาวแก่และแม่ม่ายด้วย
ไม่ใช่ครับผม
อ๋อไม่ใช่นะฮะ
อ่าอันนี้คือโฉมหน้าทีมสีฟ้า
ใช่แล้วค่ะ
ใคร เป็นมือยำที่เก่งที่สุด
มือยำคนไหนฮะ
อ่าใครเป็นมือยำอันดับหนึ่งคะ
ยำส้มโอ
นี่ทำไมเขาได้ชื่อว่าเป็นสุดยอดมือยำยำมานานยัง อะไรวะเนี่ย
ยำมานาน
เอ้าคุณเมื่อกี้คุณไปจับเอาจุดยิ่งโต๊ะเข้า
นานแล้วค่ะ
เอาจริงเหรอ
นานแล้วค่ะ
นาน
ยำมานานแล้ว
ค่ะ
ยำมา
ยำยำมากี่วันแล้วครับ
ยำมาเป็นตั้งแต่
อะไรวะเนี่ย
หนูว่าพี่หยวนไปโดนอะไรแน่ๆเลย
เพิ่งจะมายำนี่เองอะ
ยำมาแล้วเป็น
พ่อรุ่นแม่เพราะส้มโอนี่มันเป็นของโบราณนะคะ
ยำ
อ่า
เอ ออันนี้มือยำเขา
อ่า อ่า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 
เอา
อ่าอันนี้อันนี้ด้านสีส้ม ท่านใดคือมือยำอันดับหนึ่งนี่นะ
มือยำ
อ่า
ฮะ พี่อะไรครับ
ป้าภัย
พี่ประภัยพี่ประภัยยำสูตรเด็ดของยำของคุณพี่ประภัยคือ ทำยังไง
ยำ
ขอบคุณมากหมายถึงว่าสูตรเด็ดมันคือเรามีเทคนิคอะไร
ที่เด็ดที่เด็ดของมัน
ก็มีน้ำพริกเผา
ฮะ
มีกุ้งมีถั่ว
อ๋อนี่สูตรเหรอ
อ๋อนี่เป็นสูตรเฉพาะของเรา
ทำกับมือต้องหั่นพริกหั่นหอมหั่นกระเทียมเจียวมาเจียวแต่ก็ตำตำตำ
อ๋อ
โอ้โห
แล้วก็เอามายำอะค่ะ
เวลาตำนี่ตำบ่อยไหมตำบ่อยไหม
ตำบ่อยๆค่ะตำบ่อยๆตำทุกวัน
ตำทุกวันเลยไหม ให้ใครตำบ้าง
ผัวตำค่ะ
โอเค เรามา ทำอย่างไงก็ได้นะครับให้ยำของเรานี้ดีที่สุดสวยที่สุดดูงดงามเอาใจคณะกรรมการให้ได้
ครับผม ฮะ ใช่
อ่าไม่ได้อยู่ที่ว่าคุณจะทำเสร็จก่อนไม่เกี่ยวนะ
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
อ๋อไม่ไม่ได้อยู่ที่เวลา
ไม่ได้อยู่ที่เวลาอยู่ที่ความเหมาะสมที่คณะกรรมการจะให้เอาเป็นว่าประกวดว่าใครเจ๋งที่สุดอะ
ตอนนี้มีทุกอย่างแล้วแต่ว่ามันเหลือเหลืออะไรวะ
เหลือส้มโอ
อ้าวแล้วส้มโอไม่มีจะทำยังไงอะยำส้มโอ
ภารกิจนี้เดี๋ยวพลอยจัดให้พี่ลิงเองค่ะ
ไปหาส้มโอมาให้เรา
และวัตถุดิบที่ทั้งสองทีมจะต้องออกไปตามหานั่นก็คือส้มโอครับ <laughs> ทั้งสองทีมเนี่ยจะต้องออกไปตามหาส้มโอที่อยู่ในสวนแต่ขอบอกครับว่าช่วงเนี้ยส้มโอที่อยู่ตามต้นเนี่ยมันไม่ค่อยหวานไม่อร่อยไม่ฉ่ำเท่าไหร่ครับทีมงานก็เลยนำส้มโอที่หวานสมบูรณ์พร้อมยำไปใส่ไว้ในเข่งซึ่งจะซ่อนอยู่ในสวนส้มโอใกล้ๆนี่แหละครับแต่จะให้ออกไปตามหาตัวเปล่ามันก็ยังไงอยู่ใช่ไหมล่ะครับเราก็เลยนำเชือกฟางไปผูกเอวให้ไปหาแบบตัวติดกันไปเลยสนุกแน่ครับงานนี้
เอาละทั้งสองทีมจะทำได้หรือไม่พร้อมแล้วไป
โอ้ยแค่เริ่มต้นก็ทุลักทุเลกันแล้วล่ะครับยังมีเชือกผูกอีกอ้าวช่วยกันพาขึ้นรถกันให้ได้ก่อนนะจ๊ะป้าป้าจ๋าอ้าวดันตูดกันนิดนึงครับ
ทีมสีส้มพร้อมไหมจ๊ะ พร้อม สีฟ้าล่ะจ๊ะพร้อมไหมจ๊ะ พร้อม พี่หนูกลัว หนูกลัว
ขวัญเอ้ยขวัญมาครับจะกลัวอะไรล่ะครับน้องพลอยสะพานข้ามท้องร่องมันนิดเดียวเองมาอึ๊บกั้นใจสู้
โอ๊ยมุ้ยมันดึงมากเลย
ในที่สุดครับน้องพลอยก็เอาชนะความกลัวได้สำเร็จวิ่งข้ามท้องร่องไปอย่างรวดเร็วป้าป้าอยู่ไหนนะ
แม่รอด้วย
นี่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 อยู่ทางด้านนี้ครับวิ่งไม่คิดชีวิตกันเลยทีเดียวทั้งทีมสีส้มและก็สีฟ้าอ้าวจะเจอกันไหมล่ะครับ อ้าวไม่เจอครับอันนี้ก็ไม่มีเสียใจด้วยนะครับป้ามุ่งหน้าหากันต่อไปครับ เข่งนี้จะมีไหมครับโอ้ยไม่ใช่นั่นมันมะพร้าวหากันต่อไปครับป้าป้า ขอแวะไปดูสีส้มสักนิดหนึ่งครับว่าสีส้มเนี่ยจะหูตาไวกว่าสีฟ้าเขาหรือเปล่า ไอ้นั่นมันแตงโม เราแข่งกันทำยำส้มโอครับไม่ใช่ยำแตงโมรีบไปหาแข่งอื่นเลยครับ และในที่สุดครับสีส้มก็เจอส้มโอแล้วล่ะครับโอ้ย แวบไปดูทีมสีฟ้ากันบ้างครับจะเจอไหมเนี่ยถามจริงจะได้เจอกับเขาไหม
แม่ๆทั้งสามคนสีฟ้าตอนนี้ยังหาส้มโอไม่เจอนะคะเดี๋ยวเราลองไปดูว่าภารกิจนี้จะเสร็จสิ้นลงยังไงไปดูกันค่ะ
ในที่สุดครับทั้งสองทีมก็สามารถหาส้มโอได้แล้วล่ะครับแต่กว่าจะได้มานี่แลกมาด้วยหยาดเหงื่อและเสียงหอบจริงๆครับคุณผู้ชม
เราใหญ่กว่า
ใครใหญ่กว่ากันก็ไม่สำคัญหรอกจ้ะป้าป้าจ๋าเพราะเขาแข่งกันที่ความสวยงามครับเดี๋ยวได้รู้กันแน่นอนว่าใครจะทำยำส้มโอได้โอ้โหเฮะที่สุดพักสักครู่เดี๋ยวกลับมาอบต.มหาสนุกรออยู่อย่าเปลี่ยนช่องไปไหนเด็ดขาดนะจ๊ะตัวเอง
อบต.มหาสนุก